สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ สถานการณ์ 5451 หลังจากที่เราหล่อน้ำไปนะครับ ฉีดยาได้ 2-3 วันเราก็หล่อน้ำนะครับ ลักษณะตรงไหนที่น้ำท่วม ท่านก็จะได้เห็นว่าเขาก็จะเริ่มลอยใบบัวนะครับ ดังที่พวกท่านเห็นอยู่แบบนี้ เมื่อมีลักษณะลอยใบบัวหรือว่าน้ำเริ่มใส ก็ให้ทุกท่าน เริ่มค่อยๆหยอดน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คอยหยอดน้ำเช็คทุกๆวัน เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา ข้าวมีหญ้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิค ที่อยากให้ทุกท่านสังเกตนะครับ การทำข้าวไม่ให้มีหญ้าเนี่ย เราจะต้อง สังเกตข้าว สังเกตหญ้า การจะใส่น้ำเยอะหรือว่าทำข้าวใต้น้ำเนี่ย ท่านก็ต้องสังเกต ใบข้าว ว่าใบข้าวเราเนี่ย สามารถหนีพ้นน้ำได้หรือยัง เพราะว่าถ้ามันหนีพ้นน้ำไม่ได้แล้วก็ ท่านเห็นตะไคร่น้ำไหมครับ ตะไคร่น้ำเหล่านี้ มันจะไปจับใบข้าว เกาะใบข้าว ทำให้ข้าวของเราเนี่ย ไม่สามารถเจริญเติบโตหรือว่าสงเคราะห์แสงได้ แล้วก็เกิดให้ผลผลิตเนี่ยเสียหายนะครับทำให้ใบข้าวไม่สามารถสงเคราะห์แสงได้ ฉะนั้น วิธีแก้ของผมก็คือ การใส่น้ำจากที่ต่ำ ค่อยๆไล่ขึ้นที่สูง คอยให้ข้าว ฟื้นตัวเอง เติบโต แล้วก็ค่อยๆขยับ ค่อยๆโต เพื่อหนีน้ำ เราจะไม่เติมน้ำวันเดียว2วัน ให้มันเสร็จ ให้มันจบ เราจะไม่เติมน้ำ ให้ข้าวอยู่ใต้น้ำหรือว่าเราจะไม่เติมให้น้ำรวบยอดข้าวเด็ดขาด เพราะว่าตะไคร่น้ำเหล่านี้มันจะไปจับยอดข้าวหรือว่าทับใบข้าว ทำให้ข้าวเราเนี่ย ไม่สามารถสงเคราะห์แสงได้ ไหนจะปัญหาเรื่องข้าวเราเนี่ย อ่อนแอ ต่อการที่ เราฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ยังจะต้องมาเจอ กับปัญหาตะไคร่น้ำ ที่เรา มักจะไม่ได้ คิดว่าตะไคร่น้ำเหล่านี้มันเกิดจากอะไรแต่จริงๆตะไคร่น้ำเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใส่น้ำเสร็จปุ๊บ เปลือกตะไคร่น้ำตรงนี้ก็มาจากความร้อนนะครับเมื่อมันมีความร้อนตะไคร่น้ำก็เกิดเสร็จตะไคร่น้ำเหล่านี้ก็ไปจับต้นจับใบ จับตรงไหนที่ข้าวไม่สามารถพุ่งขึ้นจากน้ำหรือข้าวไม่สามารถที่จะ มีชีวิตเติบโต มารับแสงได้ มันก็จะเหมือน ข้าวที่โดนตะไคร่น้ำ คุมดินคุมใบ นะครับ เพราะว่าข้าวจากที่พวกท่านเห็นอยู่เนี้ยเราใส่น้ำเข้าไปเยอะมากนะครับใส่เข้าไปเกือบมิดยอดอย่างที่ท่านเห็น เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าใต้น้ำขึ้น หลังจากเรา ใส่น้ำไปได้1วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่13 5451อายุ13วันเราเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานวันนี้ เป็นวันที่2เราก็มาสำรวจน้ำนะครับ ไม่ต้องไปสำรวจที่สูงนะครับให้สำรวจที่ต่ำที่ต่ำคือตรงนี้นะครับตรงนี้มุมนี้ที่ต่ำเนาะที่ต่ำปุ๊บเราสำรวจที่ต่ำเลย ถ้าที่ต่ำข้าว มีใบบัวข้าวมีใบที่ขึ้นมาจากน้ำหรือว่าลอยใบบัวได้ปุ๊บเนี่ย ก็ให้ทุกท่าน เติมน้ำเข้าไปอีกชั่วโมง2ชั่วโมง อัตราที่เราจะเติมน้ำทั้งหมด9ไร่นะครับเราก็จะเติมน้ำ เข้าไปอีกค่อยๆหยอดค่อยๆเติมทุกๆชั่วโมง2ชั่วโมง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันท่วมดินนะครับท่านเห็นตรงโขดดินอย่างนั้นไหมอย่างนั้นแหละนะครับเนี่ยโขดดินแบบนั้นที่น้ำยังไม่รวบนั่นแหละครับจะทำให้หญ้าตรงนั้นนะมันฟื้น และ ลักษณะที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนี่ยหญ้ามันจะยังไม่ตายถูกไหมครับตอนแรกอะหญ้ามันยังเขียวสดชื่นอยู่ เมื่อมันโดนน้ำมันโดนความชื้นปุ๊บ หญ้ามันก็ถึงจะเริ่มยาถึงจะเริ่มทำงานเริ่มออกฤทธิ์ทำให้หญ้าเนี่ยเริ่มตายนะครับแต่ถ้า ดินยังไม่มีน้ำมีแค่ความชื้นแบบนี้นะครับ 4-5 วัน หญ้าจะฟื้นคืนชีพได้นะครับ มันจะฟื้นคืนชีพก็ต่อเมื่อเราหว่านปุ๋ย ถ้าเราไม่หว่านปุ๋ยกระตุ้นข้าวเหล่านี้มันก็จะไม่ฟื้นนะครับหญ้าเหล่านี้มันจะไม่ฟื้น นะครับนี่นะครับโขดดินตรงนี้ เมื่อมันไม่โดนความชื้น เรายังไม่รวบเอาน้ำรวบดินตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปัญหาหญ้าจะมีอยู่ตามเกาะเหล่านี้นะครับเนี่ยตามโขดโขดเกาะรอยตีนเรารอยเท้าเราหรือว่าตรงไหนที่เรา ปราบนาไม่เสมอเนี่ยมันจะขึ้นเป็นทิวๆแถวๆนั้นนะครับโดยเฉพาะพวก ผักปอดนานะครับหรือผักใต้น้ำนี่นะครับและลักษณะที่น้ำยังไม่ถึงแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับก็คือตอนนี้เรามองว่ายังไม่มีหญ้านะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งตอนเราเริ่มใส่ปุ๋ยเนี่ยหญ้าพวกนี้จะเริ่มเกิดเนี่ยนะครับเนี่ย หญ้าพวกนี้ถ้าไม่โดนน้ำท่วมมันก็จะไม่ตายเนี่ยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ก็คือ เราจะต้อง คอยหมั่นเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าข้าวจะได้อายุ13 14ประมาณ 14-15 วันเนี่ยประมาณ15 วันเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับรีบใส่ปุ๋ยให้มันหนี นะครับให้มันหนีหญ้า นะครับข้าวลักษณะเป็นไงครับ นี่แหละครับทำไมเราถึงให้ฉีดยาฆ่าหญ้าบวกกับเพี้ยไฟ เพราะว่าข้าวเนี่ย ลักษณะดังกล่าวเนี่ย ปัจจุบันก็ยังมีเพี้ยกระโดดมีเพี้ยไฟมาเกาะเต็มเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเขียวได้สักพักหนึ่ง และหลังจากที่มันเขียวแบบนี้ปุ๊บเราใส่ปุ๋ยเสร็จ เราจะต้องทำการ ฉีดยา เพี้ยกระโดดนะครับบวกกับหนอนม้วนใบแล้วก็หนอนกอ นะครับคอยดูด้วยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็จะต้องมีเพี้ยเหล่านี้แน่นอน 1000% นะครับข้าวแบบนี้ไม่ได้ปลอดภัยเรื่องเพี้ยปลอดภัยเรื่องแมลงเรื่องเชื้อรา นะครับถึงคุณจะไม่ได้ใส่ปุ๋ย ถึงข้าวคุณ จะงามด้วยการที่คุณบำรุงดินดีทำดีเนี่ย คุณดูข้าวสิครับ คุณเห็นข้าว ที่เรา บำรุงทุกอย่างดีเนี่ย ข้าวเรายังไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเร็วนะครับในช่วงข้าวอายุ 13-14 วันเนี่ยผมยังไม่จำเป็นต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับเพราะท่านดูลักษณะข้าว เป็นไงครับ ข้าวมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเริ่มหล่อน้ำเนาะ ก็ตอนนี้เราต้องทยอยให้ที่ต่ำ มารับน้ำได้ก่อนนะครับคุณสังเกตนะครับนี่ตรงนี้เริ่มสูงแล้วเห็นไหมครับดินมันยังลอยอยู่เลยนะครับนี่โขดดินยังสูงอยู่เลยแต่ตรงที่ต่ำเนี่ย ตอนนี้ข้าวมันเริ่มลอยใบบัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัดน้ำนะครับอัดน้ำแล้วเราก็ไปดับอีกทีตอนเย็นตอนนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยงนะครับก็คือ 12 นาฬิกาเนาะก็คือเที่ยงวันก็คือเป็นเวลาทำเป็นเวลากินข้าวนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะทำการ วิทน้ำนะครับไปจนถึงตอน 6 โมงเย็นก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ 5-6 ชั่วโมงเราก็จะไปดับตอนกลางคืนเสร็จแล้วเราก็ไล่ให้ข้าวฟื้นตัวขึ้นจากน้ำเป็นใบบัวเหมือนเดิมไล่ๆไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยรอบที่1ข้าวลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยรอบที่1นะครับข้าวท่านไหนที่มีลักษณะดังกล่าวเนาะหลังจากได้น้ำไปแล้ว1วัน นะครับข้าวจะมีอาการเขียวงามใบเนี่ยเริ่มโค้งเริ่มบิดเลยนะครับข้าวแบบนี้นี่คือ อย่าใส่ยูเรียเยอะนะครับถ้าข้าวใครที่ดินดีแบบผมเนี่ย จะต้อง ใส่ยูเรียเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ9ไร่ใส่ยูเรีย1ลูกนะครับบวกกับพวก 1688 1ลูกแล้วก็ อ๋อไม่ใช่16 88 16 16 8นะครับอีก1ลูกแล้วก็15 5 22ลูกนะครับนี่นะครับ ตรงนี้น้ำยังไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเราจะต้องบีบให้น้ำมันถึงให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยรอบที่1ปุ๊บเราก็ประคองน้ำไปเรื่อยๆเลยครับไล่ไปจนถึง30วันเลย แล้วเดี๋ยว เราก็จะถึงปล่อยน้ำแห้งนะครับเราจะทำเปียกสลับแห้งนะครับ5451เนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำตลอด เราจะทำตามสเต็ปที่เราเรียนรู้ที่เรา ทำมาจนเก่งแล้วเรามองว่าเราทำมาจนเราชำนาญแล้วเราเข้าใจมันแล้ว ข้าวเตี้ยเป็นข้าวที่ทำง่ายนะครับเป็นข้าวที่ทำยังไงก็ไม่เหนื่อย มันไม่เหมือนมะลินะครับที่ต้องเอาใจใส่ที่ต้องมีความพิถีพิถันเยอะกว่า พิถีพิถันในที่นี้มันพิถีพิถันคือด้านปุ๋ยก็ต้องใส่น้อยๆนะครับใส่เยอะไม่ได้ ยาก็ต้องฉีดตามแมลงนะครับมันไม่ได้เหมือน นาปังเนาะ นาปังนี่มัน ทำง่ายกว่าเยอะนะครับใส่ปุ๋ยเยอะได้ข้าวไม่งามเพราะว่าข้าวมันมีใบสุดแค่ไหนก็คือแค่นั้น นะครับแล้วก็ ลักษณะข้าวดังกล่าวเนี่ย ท่านก็ดูสิครับ ว่า ข้าวแบบนี้ มันแทบจะไม่ต้องกินปุ๋ยกินอะไรเลยนะครับนี่ท่านดู ไม่ใช่ว่าไม่มีเพี้ยนะครับเพี้ยก็ยังเต็มเลย ก็แค่อยากให้ทุกท่าน อย่าใส่ยูเรียเยอะถ้าข้าวใครเป็นแบบนี้นะครับ พยายามสังเกตข้าวตัวเอง นะครับว่าข้าวตัวเองเนี่ยใบเป็นยังไง ถ้าใบเป็นแบบนี้ มันก็ยังมีทั้งเพี้ยทั้งบัวนะครับนี่นะครับลักษณะบัวเต็มเลยนะครับนี่นะครับลักษณะบัวเต็มเลยนะ นี่บัวเต็มเลยนะครับ บัวมันก็จะมาเริ่มวางไข่มาเริ่มดูดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ ฉีดยานะครับนี่นะครับลักษณะข้าว เห็นไหมครับ ก็ นี่ยังเพิ่งลูกเล็กเด็กแดงเองนะครับ ก็ตามภาพ ท่านเห็นตะไคร่น้ำไหมครับนี่ ผมถึงได้บอกไงครับว่าตะไคร่น้ำเนี่ย ถ้ามันอยู่แบบนี้ไม่น่ากลัวนะครับอย่าให้มันรวบยอดข้าวพยายามทำให้ข้าวฟื้นขึ้นจากน้ำให้ได้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ ก็ โอเคนะครับ ก็คงเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็อย่าลืมสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ส่วนยาฆ่าหญ้าแรงเปล่าไม่รู้นะครับ ดูสโหนนะครับดูแรงเปล่าไม่รู้นะครับยาฆ่าหญ้าสโหนเรียบร้อยนะครับหงายท้อง กกเกิกพวกใบกว้างใบแคบตายเรียบนะครับแต่ข้าวยังเขียวดีทุกอย่างดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะนี่นะครับ เรื่องตะไคร่น้ำที่ผมบอกให้ทุกท่านระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับนี่ ถ้ามันไม่รวบยอดข้าว ก็ปลอดภัยถ้ามันรวบยอดข้าว ระวังให้ดีนะครับนี่นะครับตะไคร่น้ำนี่นะครับ เนี่ยถ้ามันไม่รวบยอดข้าวก็ดีไป อย่าให้มันรวบยอดข้าวนะครับพยายามสังเกตให้ดีนะครับ นี่นะครับลักษณะ5451นะครับอายุ13วันนะครับ หว่านตั้งแต่วันที่19แต่เอาน้ำออกวันที่20เราก็ต้องนับวันที่20เนาะ อ๋อไม่ใช่เราหว่านตั้งแต่วันที่19เรานับวันที่20ถูกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงได้ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ ตะไคร่น้ำแบบนี้นะครับระวังให้ดีนี่นะครับ ก็คือถ้ามันไม่ท่วมใบข้าวก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันท่วมในเรื่องใหญ่ นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ